ปังไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มแทยองวง NCT กับการเป็น Global Brand Ambassador คนล่าสุดของ LOEWE ใครเป็นเมนของหนุ่มแทยองแห่งวง NCT ต้องร้องเฮตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้รับแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador คนล่าสุดของ LOEWE หลังจากที่ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์มาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการได้เดินทางไปเป็นแขก front row ของ LOEWE ในช่วง Paris Fashion Week เมื่อต้นปีที่ผ่านมา หนุ่มแทยองค่ะได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็น Global Brand Ambassador ของ LOEWE ส่วนตัวของหนุ่มแทยองนั้นค่ะ ชอบ LOEWE มานานแล้วไม่เพียงแต่ความโดดเด่นด้านการออกแบบของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงปรัชญาวิธีการคิดและวิธีการสื่อสารออกมาอย่างที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งหนุ่มแทยองซาบซึ้งอย่างมากที่มีโอกาสได้ร่วมเดินทางกับ LOEWE ในครั้งนี้ ด้าน Creative Director ของแบรนด์กล่าวว่าเขาดีใจและเห็นแทยองใส่เสื้อผ้าของแบรนด์อยู่หลายครั้ง เขาบอกว่าเขาชอบสไตล์ที่โดดเด่นของแทยองเป็นอย่างมากค่ะ ด้วยความสามารถมากมายทั้งในด้านการแต่งเพลง การแสดง การสร้างสรรค์ภาพ เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับหนุ่มแทยองในครั้งนี้ และเร็วๆนี้ค่ะ หนุ่มแทยองก็จะได้เดินทางไปร่วมโชว์ LOEWE Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ Men Collection ที่ Paris Fashion Week ที่จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แฟนๆ ก็เตรียมรอดูลุคสุดเท่ของหนุ่มแทยองกันได้เลยค่ะ ซึ่งหนุ่มแทยองค่ะเป็นสมาชิกวง NCT คนล่าสุดค่ะ ที่เข้ารับตำแหน่งตัวแทนของแบรนด์ Luxury ก่อนหน้านี้ก็จะมีเจโน่สำหรับแบรนด์ Ferragamo ค่ะ แจฮยอนสำหรับแบรนด์ Prada ค่ะ โดยองสำหรับแบรนด์ Dolce and Gabbana ซึ่งแฟนๆ ก็เห็นหนุ่มๆ เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ที่ผ่านมาของหลายๆ แบรนด์อีกด้วย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ